การเดินรถ ให้กับพี่น้องประชาชนและรณรงค์ให้กับคนชาวภูเก็ตนั้นได้รู้ว่าองค์การบริหารส่วนจังหวัดนั้นในต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คือต้นปีหน้าจะมีรถ อี วี เข้ามาวิ่งประจำการแทนรถโพท้อง สาม เส้นทาง ยี่สิบสี่ คัน เราก็จะนำรถโพท้องนั้น กลับออกมาเพื่อจะไปบริจาคให้กับโรงเรียนในสังกัดสพท โรงเรียนในสังกัด องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและองค์กรที่สามารถรับได้ที่เป็นองค์กรของรัฐเพื่อจะนำเป็นใช้ประโยชน์ต่อไปรถ อี วี นั้น หนึ่ง ลดความแออัดของปัญหาจราจรในจังหวัดภูเก็ตคือความทุกข์ของพี่น้องประชาชนอยู่ขณะนี้คือการแก้ปัญหาจราจรและจราจรติดขัดเป็นอย่างมากแล้วประการที่สองเนี่ยประหยัดค่าใช้จ่ายอย่างที่สามเนี่ยครับเป็นการรณรงค์ของการท่องเที่ยวด้วยจะมีเห็นการบริการสาธารณะมากขึ้นและจะเป็น จังหวัดต้นแบบให้กับจังหวัดอื่น วันนี้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นเราดูแลตนเองวันนี้อยากให้รัฐบาลนั้นช่วยมาส่งเสริมระบบขนส่งมวลชนขนาดใหญ่ไม่ว่าเป็นระบบ บี ที เอส หรือ เอ็ม อาร์ ที หรือระบบเทมหรือระบบโมเดลก็แล้วแต่เนี่ยผมว่าภูเก็ตนั้นถึงเวลาก็ได้รับการพัฒนาในรับการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ด้วยครับ
คนภูเก็ตจะได้อะไรจากรถ อี วี ในครั้งนี้บ้างคะ
หนึ่ง ประหยัดเงิน สอง ไม่เพิ่มเติมในการใช้รถมากขึ้นคือนั่นหมายความว่ารถในท้องถนนเนี่ยจะหายไปตอนนี้มีคนใช้รถโพท้องเนี่ย หนึ่งพัน คนต่อวันผมเชื่อว่าจะเพิ่มเป็น สองพัน สามพัน นั่นจะจะเห็นว่ารถบนท้องถนนเนี่ยหายไป สองถึงสามพัน คันอย่างแน่นอนในต่อไปในอนาคตครับ สิบห้า บาทตลอดสาย เอาใจสำหรับคนทุกรุ่นนะครับว่าวันนี้ทุกคนใช้มือถือเนี่ยบางครั้งเนี่ยหาที่ชาร์จลำบากก็สามารถเสียบไปได้ตามที่นั่งที่ตัวเองมีนั่งอยู่ก็อันนี้ก็เป็นจุดเด่นของเรานะครับ วันนี้จะเป็นการทดลองทั้งรถทดลองทั้งเส้นทางนะครับและสร้างการรับรู้ให้กับคนภูเก็ตได้เห็นว่าเราองค์การบริหารส่วนจังหวัดนั้น มีรถบริการสาธารณะเป็นรถ อี วี บริการประชาชน